สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ยนี่
แกงผักขี้เหล็ก
เมนูเฮาอ่อมขี้เหล็ก
เอาขี้เหล็กใส่
ใส่หนังหมูใส่
ใส่เห็ด
เห็ดพี่น้องเอ้ย
เข็ม
รวม
เครื่อง
นะจิบเบิ่ง
พอแล้วซีมเลย
โอเคยกเลย สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ
อืมเอาไปสิก่อน
อื้อหือสุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอื้อหือเป็นตาแซ่บขนาด นี่ก็โพดทั้งพี่น้องเอ้ยป๊าดตัวนี้บ่ได้น้อยหนาภายในความงามก็ได้โอ้
ปวดตัวใหญ่ใช่ไหมวะ
งามอยู่ แต่ว่าล็อตสิมานี่สิตั้งใจปลูกจดดีพี่น้องเอ้ยสิให้ได้ขาย
ปลูกแล้วปลูกแต่นั่นโลดปลูกปนกันแล้วมันยาก
สิให้ได้ขาย ก็สิปลูกแต่
ตักบุหรือบุเพิ่ม
แต่ว่าสุดนี้ก็พังเบิ่งโตสูงอะอาจสิกินก็
ขายแล้วแน่
ขายนำแหน่หั้นแหละ พังเบิ่งคันมันงามกำลังตักเลยว่าซั้น
ตักก่อนอ้าถือเขือกมุงมัน
อืมแซ่บแน่นอนพี่น้องมีหนังหมูนำอื้อหือ
เห็ดฟางก็มี
เห็ดเฟืองก็มีแล้วก็มีเห็ดเข็มนำ
อร่อยดี
แน่นอนพี่น้องแซ่บแน่นอน
หัวผักบัว ใบผักบัว ดอกใส่พ่อพ่อเนาะ
อืม
ไปใส่ละ
มาสิอื้ออื้ออยู่บ้า
เออโว้ยเอื้อยมาเล่นอยู่พี่พี่น้องเอ้ยน้องก็อยากมาน้ำบาทนี่สิอยู่อื้ออื้ออยู่อีกว่ามาเบิ่งเอื้อยยังน้องเนยโหยสบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง
โอ้ยพากันมาเล่นเพื่อนน้อยเพิ่นพี่น้อง
จะกะจะกินไปหรืออยู่ผมค
อืมอ้าวลงไปเล่นน้ำเขาบัดนี้อ้าวได้นี่อะเป็นลูกสู้บัดนี้โธ่ลูกพี่เฮา
น้องไปไปโรงเรียนกันเลย
บ่ต้องอุ้มมันหามันย่างเองมาลูก
ไปไปโรงเรียน
ให้น้องย่างเองน้อง
ไปไปโรงเรียนเออ
อืม
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนเรื่องเหยียบน้ำเนี่ยเด้อเอาพาน้อง
เออไม่ไม่ไม่
ไปโรงเรียนไป
โอ้ย
ไปโรงเรียนกันเลย โรงเรียนของเราน่าอยู่
อืม
คุณครูนอนเว้นเด็กๆเอาอย่างมาเต้นคุณครูกินเหล้านอนเว้นไปพูดดิ
อืมเอื้อยมาเลยโอ้ยคักแล้วเพิ่นน่ะพูมีแต่ไม้ก็บ่เก็บออกแน่อันนี้ดินเขาเจ้าเด้อพี่น้องบ่แม่นดินเรา
ผ้าบักทำไม
อืมโอ้ให้น้องย่างเองน้อง
ให้น้องอย่างเองป้าลูก
อืมย่างจ้ะไปหาเอื้อยนะชานะชาห้องไปดูนะ
อันว่ามันกินบักเกี้ยงเด้อ
กินมาเกี้ยงน้ำน้องเด้อน้ำเอื้อยเด้อ
น้องเด้อดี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 
มาเด้อมาเด้อกินมาเกี้ยงเด้อ เออโอ้ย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 เซเซแลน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 เลยย่างเก่งอะได้ปะลุงเอ้ยห่วงแต่เล่นอยากเล่นน้ำเอื้อยเนี่ยนะตื่นยามกลางคืนก็ได้
เห็นปะ
ออกมาส่องเบิ่งบ่มีเอื้อยจังพาเขา
เห็นปะกินเด้
อ่าเอ้ยน้องแน่เออ
ให้เอ้ยน้องแน่ค่ะเด้อ
กินโลดบักหลานนะกินโลด
บ่ห้ามมาสลัดดีๆได้ไหมนะหาเอาช็อกโกแลตให้กินให้ไม่อยากกินก่อนจึงมาจึงมากิน
หึ เป็นอะไรมันคือ
ย่านย่านย่านว่าอย่าผิด
ย่านวางยาผิดน้องเนยสิวางยาผิดบ่
อืม
บักฮามเลยย้านเนาะ
เออ
ฮามฉลาดบ่ลูกมันก็ให้แม่มันกินก่อนได้อนี่ผู้รถจกผู้โอ้ยผู้ทางผู้พี่น้องเบิ่งเสียงพี่น้องเบิ่งก่อน
เขาสิบุกเงินตีเลย
พู้น
ไม่ค่อยเอ้าขอขอเห็นบางนัดขอเห็นบางนัดแหลก
จักแหล้ว
บางนัดใช้เชือกนี่คือสีขาวเนาะอืม
นั่งรถนั่งอะไรก็เล่นรถพากันเล่นอยู่นี่บ่กินข้าวบ่น่าจะไปกินข้าวได้ได้โอเคซุเพิ่นกินมาแต่เที่ยงเลยกินข้าวกับหยังอยู่เที่ยงอะเนย
ก็เขาหึง
ไปไปลูกไปไปมาหาไปกินข้าวไปสิเล่นน้ำเอื้อยบ่ยันเอื้อยบ่กุ้มไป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 นำพ่อ
ไปเลยไปเลย
อืมอย่าชุดเมื่อแต่เล่นบ่เบิ่งน้องอาหารถ้วยเดียวจบเลยพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กฉันว่าน้อยก็ได้ไม้มาใส่ใส่แล้วไปเห็นไม้ในใส่แล้วกิน
เอาใหม่ใส่อีกเลยใหม่มันเอานะอู่นี่บ่จักมองเปะมองมาหนัง
จังว่า
ขอแน่แม่ขอแน่ไหมไปตีงัวมา
อืม
ขอแน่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 
อย่าไปตีงัวเร็ว
ไปตีงัวให้เอ้ยเด้อไปตีงัวเด้อเอาเอาเอาเนยเนยเนยไปตีงัวหน่อยไหมเนี่ยเอา
เข้ามาไทยเด้เขาสิปลูกหมกพริกก่อน
บัดนี้บ่
บอสปลูกก่อน
ยังลูกอยากกินนี่ให้ซื้ออยู่
กินรถ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวเช้านิดหน่อยเขาจะอิ่มหมดแล้ว
ทุครับ สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
สวัสดีลูกสวัสดีนะได
ทุทุ
ทุ
ทุนได้ลูกถูได้ถูได้ขยางนมถูไหมอย่างนมถูไหมถุงดู
ในแกงขี้เหล็ก
ใส่เห็ดเข็ม
เฮ็ดทาง
ใส่ภาพยนตร์อูดสบายดีพี่น้อง
หางหมูแน่บ่
แจกเธออยู่หอมคือแกงใหม่นะฮะ
มันข้าวถิ่มแล้วมันบอกกิน
อืม
คมพอดี
มันดู
อันนี้คมพอดีเนาะ
หมกผม
คมไปทำ
เกลือครับ
โอ้ยคนมันส่วนแกเห็นกวนนี่แล้วบ่ได้ตำได้เมื่อบายเลยเฮ้ย
อืมเป็นอยู่
เห็นบ่
เคยเห็นอยู่แต่บ่เคยกิน
ขมเข้าใจ
เป็นอะไรก็แซ่บไปแบบนึงนะ
อืมมักบ้างมันอันบอนนั่นก็จะขัว
อืม
มากอกซะก่อน
เอาเรื่องแกงบอลนั่นยาลงหลี
โอ้ยก็จะมาป้อนเขา
บ่มีนะ
อืม
มันบอกเขาจะปอกดีกว่ามามาคือเขา
เขาเขา
นี่ข่าวว่า กินข้าวกินข้าว
ได้อะไรกิน
แกงผักขี้เหล็ก
แกงอ่อมพักขี้เล็ก
หอมพัก
กินไปสั้นหลายจักอีก
เดี๋ยวกินแกงผักขี้เหล็กมากขึ้นกัน
กินคือกันใช่ไหมหนักกันขักแท้
อืมเนี่ยเบิ่งไงไอ้มึงจับ
แกงใส่หยังผักขี้เหล็ก
หนังหมูใส่
นางโม
อืม
เฮ็ดเข็มเฮ็ดเพื่องช่องชำดอกบ่แต่ก็
อิหยังฮะเจ้าก็กินแกงขี้เหล็กบ่
บ่ได้กินแห่
บ่เขาบ่ได้กินดอก
บ่
กินที่หลอดนะค่ากินขนาดนี้ ให้แม่ละ
สบายดีไหม
สบายดี
สบายดีไหม
อ่ะสบายดีปู่ดิ
สบายดีปูก่อนสบายดีก่อน
ไปอยู่น้ำปู่ไปพุ่นทงใหญ่ๆพุ่นพุ่นพุ่น
กระเป๋าเงินนะให้ว่าน่ะ
เห็นบอกกระเป๋าน่ะคือเขาเจ๊น่ะ
เอาบ่เงิน บ่ไปเที่ยวบ่
เขาทงเขาอยู่
เขาสิไปอันนั้นเลย
ทัดโพนบ่
บ้านโพนนั่นมื้อนี้อ่ะ
อืม
ตอนกลางเว้นนี้
อืมคันไปยามมื้อแลงเขาอะมันบ่มีหม้องจอดรถ
นี่
อ๋อ
รถก็ติด
อืมไปกังเว้นเนี่ยคำแล้วมา
แม่นแม่นรถติด
ขนาด
ไปได้เที่ยวนครพนม หายใจแทบบ่จักออก
อย่าเว้าหลาย
อย่าว่าหลายว่า
เหนื่อยแล้วบ่
มีแต่อันในงานก็มีแต่คนลาวหั้นแหล้ว
โอ
อืม
อืม้
ยติดตาม
คนลาวเบิดนั่นแหละเบิดประเทศ
อันเฮือน่ะมันคนเกือบละเกือบเที่ยวละเกือบร้อยคนเนาะ
อ้
อ๋อ
วุ่นวัน
าตัวเพื่อใหญ่
วุ่นวันอยู่มื้อหนึ่งจักแม่นจักพันห้องมันสองแขงเนาะ
อืม
อืม
โพดโพคนลาวไปอีใดบัดที่คาซุข่อยไปมื้อนั้นก็ดีไปแต่เช้า
อืม
อืมยังโชคดีอยู่
แล้วว่าบ่ายโมงแล้วพากันพาออกมาพอค่ำแล้วมัน มันสิมาบ่ได้
ก็ได้ขนาดก็ได้พอแห้งบ่นั่นก็ได้
อื้อลงมาบ่ายแล้วก็มายืนคิว
อ่า
คนมันลูมมันเด้ลูมมันสิลงกันท่าเรือนเด้
อืมอืม
เจ้าที่เขาเจ้าก็ลัดไว้เนาะ
อืม
เขาปล่อยลงเทื่อละร้อยคน
ปาโถ
จนสิเหยียบกันตาย
ร้อยคนน่ะกับเพื่อสิไปจัดแจงขึ้นเฮือแต่ละลำกันเนาะ
เออ
ผูกไปทางลาวเขาก็มีเนาะผูกไปทางผูก
โพดโพอีหลีนะ
ทางปากเซ่
คำม่วนกับสวรรค์แม่นบ่สองแข้งเขารุมท่าท่าเฮือตัวนั้นน่ะ
อืมจะลงทานเลยค่ะ
ก็จอดรถไว้ใช้อยู่เซของไผนะ
อ่ะเสียงไพ่
อืม
อืม
กระจอดนั่นแหละจอดแล้วก็ลง
อืมปบไปหนังนะแม่
แห่แล้วเหรอ
หยังแหนหยังหนังซีนหลอด
ไปหนัง ที่หลอด ที่หลอดหมูบ่
บ่นั้นจอมแหนมักแหน
เฮาก็ว่าสิไปมื้อนี้แหล้วเฮาก็ได้
ไปไปส่งเสื่องมาคำนอนนอนขี่มอไซค์ไป เจ้าบ่ได้ไปบ่ซะ
ไป
ได้ได้ของอยู่บ่ไปเที่ยวนครพนมหิวบ่บ่อยากได้บ่
ก็บ่ได้ซื้อหยังมากมายหลักๆก็มีแต่ไปกิน ได้เสื้อผ้าคนละสองสามตัวขายในบ่ให้เว้า
ของกินหลาย อืม
เข้าไปในช่วงกลางคืน
ของหลาย
โซนกลางคืนน่ะจนสิย่างกันก็ก็บ่ได้อืม
มันเห็น
แม่นเอ้ยรอนี่
พี่กายบอกพี่ก่อน
กลางเว้นสิมีแต่คนลาวนั่นแหละเขาจะไปเที่ยวนะเนาะแต่ว่าช่วงช่วงเจ้าไปน่ะอยู่ในนายธาตุน่ะบ่ค่อยมีหลายปานใดเนาะ
ไปกลับเด้
อันนั้นชุกค่อยไปยามมื้อเช้าน่ะบ่ปานใดพอเริ่มสิมาแล้วคนน่ะลูมไปนั่นแต่แกอันทางทางขึ้นไปเด้
เออ
อืมอืม
อืม
ทางมันก็บักก็ไกลเนาะแน่นอันเส้นนี่นะเส้นที่ลงมาอันเส้นลาวขึ้นนี่นะเส้นจากท่าขึ้นน่ะแน่น
ย่างขึ้นไปบ่ไกลอยู่จากจากท่าขึ้นน่ะไปหาธาตุน่ะ
เดี๋ยวยังลูกเดี๋ยวนะ
ไกลก็บ่ไกลได้
นั่นเดี๋ยวว่ายังลูก
ได้ยากขึ้น
อืมเป็นว่ามันแสะบ่ได้มันแสะมันตีหัวเลยตีหัวคนเด้อมันแสะเด้อ
ถ้ามาบ่ายสามบ่ายสี่นะ สงสัยสิยืนรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
โอ้ย
เรือน่ะเข้ามาเจอจากลำ
มันก็มาตลอดนั่นแหละบ่ได้หยุดมันก็รอคิวตลอดเหือใหญ่
บักใหญ่ค่ะเนาะ
เดี๋ยวมันขึ้น
แต่ว่าคนมันหลายกว่าสิมาจัดแจงคนขึ้นคนลง
อืม
ค่าเรือเท่าไหร่
ฝั่งนั้นก็ร้อยหนึ่งเออบ่แม่นรวม ทั้งค่าท่าค่าเฮือน่ะร้อยหนึ่ง
อืม
หกสิบห้าพันฝั่งเฮา
อืมจัง
พอไปเนาะ
อืมค่าเฮือรวมค่าเฮือเบิด
ปุ๊จุเนี้ยสบายดีก่อนสบายดีก่อน
ฝั่งไทยก็ร้อยเดียวรวมทั้งค่าท่าค่าเฮือ
สบายดีก่อน
โอเคได้ครับนะพอไปอยู่
อืม
ก็บ่แพง
คนลาวรู้มั้งครับว่า
ของกินก็หลายของขายหลาย
ของกินของขายหลาย
เชื่อคนทั้งเฮาอย่างเงี้ย
บ่แม่นว่ามันแซ่บมันหลากหลายกว่าทางเฮาเนาะ
มันหลากหลายมีให้เลือกหลายอันทั้งเฮาอีหยังหลักๆก็ลูกชิ้น
ได้แบบ อืม
ไข่ไข่หนึ่ง
เท่านั้นแหละ
แม่น
มีหยัง
กับปิ้งไก่เนาะ
ปิ้งไก่มีหยังแค่นะอยู่พุ่นมีพวก
สบายดีพี่น้อง
ร้านเบอร์เกอร์ซูชิพวก
แม่น
อ่า
หลาย
อาหารญี่ปุ่น พวกผัด พวกยำ พวกหยังมีเบิด
ย่ำก็นับแต่เส้นน้อยจนว่าเส้นห้าเพียวมี
มีหมด พวกของทะเลดอง
ทุเรียนก็มีบ่
มี
เดี๋ยวนั่นหึมามัมบอกมามัมยัง
ของกินให้เลือกกิน
ของกินหลาย
มามาเอ๊ะ
ของกับเท่ากันกับบ้านเฮาอยู่บ่
ราคามันก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วเนาะ
ถูกอยู่อื้อ
เมืองไทยนะ
อืมอยู่แล้วกลางคืนบ่นอนนะ
อยากนอนบ่หึอยากนอนบ่
สิพากันไปยังโมงซะไปอั่นลาดโผนประมาณ10 โมง11โมงนี้
นี่แหละอืมประมาณนี้แหละก็ไปค่ำมันมันนั่น
โอ้ตื้อ
บ่อยากมาค่ำ
อ่ะทุกคนยังสิถามไปเสียงอยู่บ่คืนนี้เก็บไปแล้วก็ไปมันนอนคือเอานอนเลยมันสิเนี่ย
ไปพอดีเขาหยกหยอดโซฟานะ
เออเอ๊ะลงเบิ้ง
ช่วงบ่ายบ่
อืมช่วงบ่ายพอดีเขายกยอดโซฟา
คือแบบสองบ่าย
เบิ้งเบิ้ง
แห่ประสาทเผิงเลยบ่
ใช้ลูกใช้
เอ๊ะ
หลายคนบ่สิไปนะ
ก็จะไปแน่แหละก็มีแต่คนในเฮือนนั่นแหละ
อืมใช้ลูกใช้ใช้ไปใช้ไปใช้
ปีนี้แฮงก็หนักกว่าปีที่แล้วยามแลงน่ะ
อืม
รถติดแล้วก็รถก็บ่มีหม้องจอด
เอ๊ะ
อืม
มันหลายแห่งเนาะนี่แต่แต่ครัวเหรอ
ไปเลยไปไปไปกินไป
ไปไปจักเทื่อแหละปีนี้
ยัง
อืมมันไปบ่เฮ็ดฟางฮะดอกสี่ดอกสี่ห้าดอกไม่หรอ
อันนี้เขามาอันโจกน้องผู้ใดเนี่ย
น้องเขามาถามนะจักเขาเห็นยังเพียกันเลยเกิดจากกันนะ
กล้วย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 ไปกินบ่กล้วยนะกินบ่กินบ่กล้วยนะกล้วย
เห็นบ่
กินบ่เอาสิไปบุญบ่
เป็นได้ถั่วดินเจ้าหึหมดบ่ได้ลงบ่
จักเด้อ
ของเฮานั่น
หมดลงอ่ะนะ
มันลงอันลงหัวลงอันนะ
อืม
อืมมันเป็นหมากกำลังเป็นหมากงามเลยแต่ว่ามัน
กิน
แต่มันกิน
ลงไปกินในมัน
อืมพวกหมดซีดิตหัว
อืม
อืมหลายหลาย
จักเด้อันนี้ห้องบ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้ควดเบิ่ง
ว่าจะเอาไว้ปลูกอีกว่ะถามันแก่หักดกดกได้
ลุกขึ้นมาเต็ม
อยู่อัน
มันมันแก่แล้ว
ยัง
ยังอ่อนอยู่
ดังอ่อน
ที่ประแพนซื้อให้แล้วแล้วเราเอาตากไว้อย่างเด้แล้วเอามาปลูกไป
มาโลหนึ่ง เอาไปปลูกได้สามคู่พอกันใหม่พี่น้องเลยสบายดี
บ๊ายบายกันบ๊ายบายเอาใหายเอาใหายกิน
หยัง อืมอืม